สำหรับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่ขับเคี่ยวกันมานานจนถึงเกมสุดท้ายและท้ายสุดก็เป็น บาเยิร์นที่นิ่งกว่าป่าหน้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์ไปครองได้ชนิดที่ต้องลุ้นถึงนาทีสุดท้ายเลยทีเดียว ก่อนเกมนัดสุดท้ายโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่มี 70 แต้มรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ เสือเหลืองจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไมน์ ขณะที่คู่แข่งอย่างเสือใต้บาเยิร์นก่อนแข่งมี 68 แต้มและจะต้องบุกไปเยือน FC โคโลนซึ่งเงื่อนไขในการคว้าแชมป์ของทั้งสองทีมคือชนะ ดอร์ทมุนด์ขอแค่ชนะจะคว้าแชมป์ทันทีแต่หากเสมอหรือแพ้ต้องลุ้นให้บาเยิร์นไม่ชนะ ขณะที่เสือใต้ต้องชนะสถานเดียวและลุ้นให้เสือเหลือง ไม่ชนะไมน์ด้วยเช่นกัน ต่างฝ่ายต่างภาวนาให้สมหวังทั้งคู่ ด้วยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของดอร์ทมุนด์ชนะ 4 เสมอ 1 เรียกได้ว่าน่าจะเป็นงานง่ายสำหรับดอร์ทมุนด์ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างไมน์ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 แพ้ถึง 4 เกมเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นแล้วดอร์ทมุนด์คงเอาชนะได้ไม่ยากพร้อมกับคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันประจำฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ หลังจากรอคอยมานานถึง 11 ปี ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นบรรยากาศของแฟนบอลของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เดินทางมายังหน้าสนามซิกแนลไอจูน่าพาร์ค พร้อมร้องเพลงเชียร์ปลุกความฮึกเหิมก่อนเข้าชมเกมการแข่งขันบุนเดสลีกา นัดสุดท้ายของฤดูกาล 2022-2023 ที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านพบกับไมน์ 05 ซึ่งถ้านัดนี้ดอร์ทมุนด์ชนะจะได้เป็นแชมป์ในรอบ 11 ปีทันที ทั้งนี้พบว่าบัตรเข้าชมจากปกติราคา 51 ยูโรแต่ราคาตั๋วผีแพงสูงถึง 1,000 ยูโรบรรยากาศของแฟนบอลต่างก็มั่นอกมั่นใจว่าดอร์ทมุนด์ไม่มีทางที่จะพลาดได้ ยังไงพวกเขาก็ต้องได้เฉลิมฉลองการคว้าแชมป์ครั้งนี้อย่างแน่นอน เสียงนกหวีดดังขึ้น ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่แฟนบอลดอร์ทมุนด์วาดฝันเอาไว้ เกมยังไม่ผ่านครึ่งชั่วโมงแรก ดอร์ทมุนด์โดนไมน์บุกมานำก่อนถึง 2 ประตู บรรยากาศของแฟนบอลบนอัฒจันทร์กุมขมับกันเลยทีเดียว ผลสกอร์แบบเรียลไทม์ทำให้แฟนบอลนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียว หัวใจแตกสลาย ความฝันพังทลายในพริบตา เข้าสู่ครึ่งหลังเสือเหลืองมาเร่งยิงคืน 2 ลูกรวดไล่ตีเสมอเป็น 2-2 ได้สำเร็จ แถมโคโลนยังตามตีเสมอ เสือใต้ 1-1 ในช่วง 10 นาทีสุดท้าย เป็นช่วงเวลาที่ดอร์ทมุนด์กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลมีความสุขอย่างถ้วนหน้าแต่ด้วยความนิ่งและประสบการณ์ของไบเยิร์นจากที่ดูเหมือนจะเสียแชมป์ให้ดอร์ทมุนด์ ประตูเดียวในนาทีสุดท้ายจากจามาน มูเซียลา ดับฝันของดอร์ทมุนด์และช็อตแฟนบอลกลายเป็นประตูที่นำไปสู่ตำแหน่งแชมป์ประจำฤดูกาลนี้ของบาเยิร์น ขณะที่ดอร์ทมุนด์พยายามทุกวิถีทาง โหมบุกเข้าใส่แบบไม่มีหมดจนถึงวินาทีสุดท้ายของเกม เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้น ทุกอย่างหยุดนิ่ง ไม่มีอะไรให้ต้องพูด ไม่มีอะไรต้องสู้ ก้าวเท้าไม่ออก เรี่ยวแรงไม่มีเหลือ ภาพของนักเตะดอร์ทมุนด์ที่ทรุดลงไปกองกับพื้นสนาม น้ำตาของลูกผู้ชายไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว วินาทีนั้นไม่ว่าจะเป็นนักเตะ แฟนบอลมีความรู้สึกเดียวกัน คือมันจบแล้ว จบแล้ว สิ่งที่ทำมาตลอดมันแทบสูญเปล่า ต่อให้ทำดีมาตลอดฤดูกาล แต่สุดท้ายไม่ได้ชูถ้วย มันก็ไร้ความหมาย การมีลุ้นคว้าแชมป์ลีกในรอบ 10 ปี ของดอร์ทมุนด์แต่กลับตกม้าตายตอนจบ เสียงนกหวีดดังขึ้น ทุกอย่างหยุดนิ่ง ไม่มีอะไรให้ต้องพูด ไม่มีอะไรต้องสู้ ก้าวเท้าไม่ออก เรี่ยวแรงไม่มีเหลือ ภาพของนักเตะดอร์ทมุนด์ที่ทรุดลงไปกองกับพื้นสนาม น้ำตาของลูกผู้ชายไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวบรรยากาศความผิดหวังของดอร์ทมุนด์นักเตะอย่างมาโกรอย
ท่ามกลาง
และจูดเบลลิงแฮม รวมถึงนักเตะคนอื่นๆ ของทีมอีกหลายคนถูกจับภาพด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง แต่หลังจากที่เกมจบลง แฟนบอลของดอร์ทมุนด์ก็ร่วมส่งเสียงให้กำลังใจทีมอยู่ที่บริเวณอัฒจันทร์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกำแพงสีเหลือง ซึ่งจะคอยเป็นแรงหนุนให้เหล่านักเตะของสโมสรกลับมาลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้งในฤดูกาลหน้า เอดินเตอร์ซิกุนซือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกมาเปิดใจหลังพาทีมเสมอไมช่วยคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมนี เตอร์ซิชกล่าวว่าเราพยายามทุกอย่างจนถึงที่สุด คุณคงเห็นแล้วว่า ฟุตบอล กีฬาที่เราหลงรักมันโหดร้ายแค่ไหน มันเจ็บปวดมาก ฤดูกาลนี้ไม่มีตอนจบที่มีความสุขสำหรับเรา แต่ไม่ว่าความเจ็บปวดในวันนี้จะหนักหนาเพียงใด มันจะเป็นแรงกระตุ้นสำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เราเข้าใกล้มันมากจริงๆ แต่เราก็พลาดไป เราอยู่ในเส้นทางที่ดีมากๆ โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สักวันเราจะคว้าแชมป์ให้ได้ เพราะนี่คือโลกของฟุตบอล อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าลืมกดติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ